สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางสี่ดาวเช้านะครับเนาะกับ ในรอบดึกๆนะครับพี่ๆเนาะแต่เป็นแนวทางลาวเช้านะครับก็ขอโทษที่ลงแนวทางดึกนะครับเพราะว่าเพิ่งเพิ่งว่างนะครับพี่ๆเนาะ ก่อนเข้าไปรับชมแนวทางนะครับฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณวิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเด็กเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับพี่ๆ ของเราในเช้าวันที่หนึ่งเนี่ยมาแค่รอบเดียวก็คือสายรูดในรอบประชาชนลาวนะครับเนาะในรอบอื่นๆนั้นได้แค่เสียวนะครับหลุดไปนะครับก็ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกนะครับผม แนวทางก็มีสี่รอบนะครับเนาะก็ ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะชื่นชอบรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับไม่ต้องตามผมทุกรอบก็ได้นะครับพี่ๆสำหรับในเช้าวันที่สองนะครับสอง สี่เมษายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลาวประตูชัยนะครับพี่ๆผมให้สี่กับแปดนะครับรูดสี่ ตัวเน้นน่ะสี่ สาม สี่ เก้าแล้วก็แปด สองนะครับ ท่านใดที่นะครับชื่นชอบในทางลาวเช้าแต่ว่าไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองเนาะเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้เลยนะครับพี่ๆเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับผม ลาวสันติภาพนะครับให้หกกับศูนย์รูดหกตัวเน้นนะครับหก สี่ หก หนึ่งแล้วก็ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ท่านใดชื่นชอบนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับผม ลาวประตูชัยแล้วก็ลาวสันติภาพนะครับ ส่วนนะครับผมอีกหน้านะครับอีกหน้าจะเป็นนะครับประชาชนลาวแล้วก็ลาว extra นะครับ ประชาชนลาวนะครับแล้วก็ลาว extra ประชาประชาชนลาวนะครับผมให้ศูนย์กับสี่รูดศูนย์นะครับตัวเน้นนะครับศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สองเนาะแล้วก็สี่ เจ็ดนะครับผม ประชาชนลาวเนาะศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ดแล้วก็สี่ เจ็ดนะครับ ส่วนแนวทางลาว extra นะครับ ลาว extra นะครับผมให้ไปที่แปดแล้วก็สองรูดแปดนะครับตัวเน้นแปด หก แปด ศูนย์นะครับแล้วก็ สอง หกนะครับพี่ๆแนวทางก็ประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับประชาชนลาวแล้วก็ลาว extra นะครับผม ก็ท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มในทางฟรีนะครับก็สามารถเพิ่มเพื่อน นะครับก็ไปที่หน้าช่องทาง YouTube ได้เลยนะครับตรงช่องชุมชนเนาะผมโพสต์ ผมโพสต์ คิว อาร์ Code ไลน์ไว้แล้วนะครับก็สามารถเพิ่มเพื่อนแล้วก็ทักมาหาผมได้นะครับบอกว่าอยากเข้ากลุ่มแนวทางนะครับเดี๋ยวผมจะดึงเข้านะครับวันนี้ก็มีพี่ๆหลายท่านนะครับที่เข้ามาก็ยินดีต้อนรับนะครับเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับสำหรับบ้านกลุ่มแนวทางนะครับเป็นกลุ่มฟรีนะครับก็หลากหลายแนวทางนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอให้พี่ๆสมาชิกนะครับโชคดีทุกท่านนะครับผมกราบสวัสดีครับ